มาดูผลคาราบาวคัพกันก่อน
คาราบาวครับหลากหลายเรื่องราวนะครับสัปดาห์นี้นี่มีทั้งคาราบาวครับบอลยุโรปก็ยังมีนะครับแต่เป็นยูโรป้า
ใช่ อืม ใช่
นะครับผมอาจจะไม่ใหญ่เท่าสัปดาห์ที่แล้ว
นี่
นะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ยังมีเตะอยู่สำหรับฟุตบอลยุโรป
ก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่
<laughs> ไปเตะเข้าเหมือนกัน
<laughs>
อ่ะ
อ่ะไปดูเลยโหเมื่อคืนนี้เชลซีค่ะ
ไปดู ครับ
ต้องบอกว่ามาเรสกาอาจจะบอกว่าตอนนี้ช่วยเอาผมออกจาก top 5 กุนซือโดนปลดได้แล้ว
โดนปลดใช่ไหม
เออ นะ ดูผลงานของผมบ้าง
ครับ
<laughs> ดูผลงานของผมบ้าง เชลซีเมื่อคืนนี้นะคะ แข่งทางด้านของคาราบาวคัพก็แต่ก็คือเจอทีมลีกทูไง
อ่า
ก็ถล่มไปเรียบร้อยนะคะ เอ็นคุนคูซัดแฮตทริกให้ด้วย
ครับ
นี่เป็นเชลซีที่เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับแบโร่ค่ะ โห ทีมจากฝูงลีกทูนะ มาเรสกาก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะคะ rotation ยกชุดเลย 11 ตำแหน่งจากเกมลีกเลย แต่ก็ยังมีนักเตะอย่างแบบมูดริกชอเฟลิกซ์นะคะ เอ็นคุนคูลงเล่น เชลซีก็คืออย่างที่บอกเหนือกว่าเยอะมากค่ะ เอ็นคุนคูเหมาคนเดียว
อืม
2 ลูกแต่นาทีที่ 8 แล้วก็นาทีที่ 15 ให้นำ
ครับ
2-0 ก่อนที่เฟลิกซ์ก็จะมาปั่นฟรีคิกชนเสาเด้งมาโดนตัวฝั่งผู้รักษาประตูของ แบโร่เนี่ยเข้าประตูก็ครึ่งแรก 3-0 นะคะ พอมาในครึ่งหลังค่ะมูดิกก็จ่ายให้เนโต้ยิงประตูที่ 4 แล้วก็เอ็นคุนคูมาทำแฮตทริกได้สำเร็จนะ
โอ้โห
ปิดท้ายเชลซีถล่มแบโร่ไป
นี่
5-0
ผมเป็นกุนซือนี่ผมเลือกไม่ถูกเลยจะเอาแจ็คสันหรือว่าเอ็นคุนคูลงสนามดี
นั่นน่ะสิ
ยิงทั้งคู่เลยโอ้โหน่าอิจฉามากครับสำหรับเชลซี
ใช่นะคะ ผ่านเข้าสู่รอบ 4 ไปแบบสบายๆ ก็เนี่ยเขาจับฉลากเจออะไรแบโร่เจอวีคอม
ไม่บ่นไม่บ่นไม่ต้องบ่น
เขายังบ่น
ไม่ต้องบ่น
อยู่ ยังบ่นอยู่ หลังจบเกมค่ะ มาเลสกาเองก็บอกว่า
ครับ
โอ้โห นี่คุมทีม 3 นัดหลังนะ ชนะรวดไม่เสียประตูเลย
อ่า
บอกดีใจกับนักเตะทุกคนที่ลงสนามในเกมนี้นะคะ
นี่
ทั้งหมดสมควรได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแต่ว่ายังไม่ได้รับโอกาสนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาคว้าโอกาสได้ลงสนามได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก มาเลสกาก็ยังบอกอีกว่าอยากจะ
อืม
ให้แนวรุกลงสนามพร้อมกันทั้งหมดนี่จัดไม่ถูกเลยเต็มมือไปหมดเลยพาลเมอร์ แจ็คสัน เอ็นคูคู มาดู เอ็นเก้ เฟลิกซ์
เนี่ย
อยากจะให้ทีมเก็บบอลไว้ให้ได้
5-6
แต่ปัญหาคือพอเสียบอลแล้วต้องเล่นเกมรับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เล่นเกมรับได้ในระดับเดียวกันต้องเลือก
ครับ โอเค 5-6 นัดเอาซะแล้ว
นะ
<laughs> คุยเก่งซะด้วย
มี
<laughs> เดี๋ยวรอ
<laughs> ช่วยเอาชื่อผมออกจาก top 5 ด้วย อันนี้มาเลสกาไม่ได้กล่าวสุธิตากล่าวเอง
แต่ว่า ถ้าดูแบบคนที่ไม่ได้เชียร์นะก็ดูฟอร์มเขาดีนะคือเหมือนแบบการประสานงานกันระหว่างตำแหน่งต่อตำแหน่งกันแบบความลื่นไหลในเกมอะไรเงี้ยผมว่าเขาดีขึ้นเยอะเลย
ใช่
นะครับก็น่าติดตามครับสำหรับเชลซีในซีซั่นนี้นะครับที่พูดเมื่อกี้เนี่ยแซวเล่นนะ
ค่ะ <laughs> แซวเล่นนะ
<laughs> ใช่เพราะแซวตัวเองโดนแซวเยอะไงขอแซวเล่นคืนบ้างนิดหน่อย
ขอแซวเล่นคืนบ้าง
ไปดูซิตี้กันบ้างครับ ซิตี้เนี่ย rotation เกือบยกทีมเลยครับเกมที่จากเกมที่เสมอกับอาร์เซนอลนะครับแนวรุกก็มีกรีลิชนะครับฟิลโฟเดนแล้วก็เชเนมิโดกูนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับขึ้นนำเร็วเลยครับ5นาทีก็กดไปนะครับสำหรับกรีลิช 1-0 นะครับไหลให้โดกูยิงนำนะครับแล้วก็นาที38นะครับมาได้ประตูที่2จากมาเตอุสนูเนสนะครับ นูเนสนี่ซัดด้วยซ้ายเข้าไปนะครับแล้วก็ครึ่งหลังนะครับซิตี้ยังครองเกมเหนือกว่านะครับมีโอกาสบวกประตูเพิ่มแต่ก็ยังพลาดไปหมดช่วงท้ายเกมเนี่ยทอมอินส์นะครับมาปั่นด้วยซ้ายเสียบเสาเสียบตะข่ายไปสุดสวยเลยนะครับก็ ทีมเยือนไล่มาเป็น 1-2 แต่ว่าสุดท้ายก็ไล่ไม่ทันครับจบเกมซิตี้เอาชนะวัตฟอร์ดไป 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ดูความ
อ่ะละ
เขาเรียกว่าอะไรนะความดุดันในการเล่นก็จะลดน้อยกว่า เกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ก็พอแล้ว
หมดยัง ประเด็นหมดยังวันพุธแล้วนะยังมีอยู่ไหม
พอแล้ว <laughs> ยังมี
<laughs> มีอีกอะ
อยากบอกว่ายังมีแต่เป็นฝั่งอาร์เซนอลละเป็นฝั่งอาร์เซนอลแล้วเดี๋ยวมีด้วยเดี๋ยวมีด้วย
โอ้โห เอาเหรอ โอเค
มาปิดท้ายกันที่เลสเตอร์ซิตี้หน่อยค่ะที่ฟอร์มฤดูกาลใหม่แล้วจะขึ้นมาพรีเมียร์ลีกก็ยังฟอร์มไม่ค่อยดีนะคะยังไม่ชนะใครในลีกเลยเกมนี้เนี่ยไปเจอกับวอลซอทีมลีกทูค่ะแต่ว่าเอาจริงๆนะเหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
คือเจาะทางด้านของวอลซอไม่ได้เลยค่ะต้องไปดวลจุดโทษกันแต่ต้องปรบมือให้คนนี้ค่ะแดนนี่วอร์ดโอ้โห คือคุณแม่แดนนี่วอร์ดเขาเคยอยู่ทีมเรานะ
<laughs>
นะก็เป็นฮีโร่ของเลสเตอร์หลังจากที่เซฟจุดโทษได้3คนติดต่อกันน่ะ
ครับ โอ้โห โอ้โห
สุดยอดมาก แล้วเลสเตอร์เนี่ยยิงเข้ารวดนะคะเอาชนะไป 3-0 ผ่านเข้าไปเล่นรอบ 4 ต่อไปค่ะ
โอ้ เซฟลูกที่3 เสร็จนี่เพื่อนต้องพาไปเลี้ยงเนื้อย่างเลยอะ
โอ้ โอเคอยากกินอะไรขอให้บอก
จัดให้
นะการจับสลากประกบคู่รอบ 16 ทีมจะเกิดขึ้นคืนนี้นะคะหลังเกมลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมนั่นเองค่ะ
รอดูแล้วกันนะครับว่า
ใช่
ในลูกบอลเนี่ยจะเป็นขุนค้อนหรือว่าหงแดง <laughs>
<laughs> ก็บอกแล้วดูสิทีมอื่นเขาเจออะไรวอลซอวีคอม
ไม่ต้องพูดพอแล้ว
ยังฉันยังพูด
มันจับไปแล้ว
ฉันยังจะบ่นเรื่องนี้อยู่
<laughs>
ตีมือคนจับ
แต่เลสเตอร์น่าเป็นห่วงเลสเตอร์น่าเป็นห่วงมากสกอตต์คูเปอร์แบบ มันยังเป็นทีมที่เล่นในรูปแบบของอันนี้ไม่ได้อะไรนะครับยังเหมือนแบบเป็นทีมที่เล่นติดเล่นในรูปแบบของแชมเปี้ยนชิพ
สตีฟคูเปอร์ ใช่
พอเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วมันเหนื่อย กว่าชนะกว่าจะแบบยิงได้แต่ละประตูอะไรเงี้ยคล้ายๆแมนยู
แต่ว่าเราเชื่อว่าสุดท้ายเลสเตอร์เอาตัวรอดได้แหละเอาใจช่วยแล้วกัน
เอาใจช่วยเอาใจช่วยนะครับ
นะคะ